งแล้วไง เริ่มจากตัวเราเอง
อ่าไม่โกง
ใช่ สังคมก็จะดีนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ครอบคลุมในหลาย ๆ เรื่องเลย แม้กระทั่งเรื่องอาการดาวน์โหลดเพลงนะคะ อย่างเป็นศิลปินนี้ก็อยากให้ทุกคนดาวน์โหลดเพลงที่ถูกต้องถูกกฎหมาย
ครับ ในโฟร์แชร์ใช่ไหมครับ
ตามลิขสิทธิ์ไม่ใช่แล้วใครเคยโหลดเพลงในโฟร์แชร์ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ครับ
ก็ดีค่ะ เป็นเป็นเว็บไซต์ที่ไว้แบ่งปันเพลงใช่ไหมคะ แต่ทีหลังก็ซื้อนะลูก
เอ้ย เอาดี
iTunes ก็มีนะอ่าไม่แพง สามสิบบาทเองเพราะว่า
ๆต้องโหลดอย่างถูกกฎหมายครับผม
ใช่ ถ้าเทียบกับแบบคนแต่งเพลง แต่งเนื้อเพลง ไหนจะทำ production อะไรอีก
เหมือนเป็นการก๊อปปี้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่โอเคครับผม
ไงก็อยาก ฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับไงฝากไปด้วยนะครับ
อ่ะ แล้วตอนนี้ผมหยกก็
แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาของหงหยกแล้วแหละ
ใช่เหินฟ้าก็ต้องลงแล้วล่ะ
งั้น อะไรนะ
ไล่ไล่ค่ะ
ต้องลงแล้วเหรอ
เราเล่น
โอเค
ก็มีอีกเพลงนึงมาฝากค่ะ เป็นเพลงของพี่คชานะคะเดี๋ยว
ชื่อเพลงนะครับ ชื่อเพลงนะ
ชื่อเพลงไม่เอาไม่บอก เดี๋ยว
โอเค
ไปร้องด้วยกันดีกว่าเชื่อว่ารู้จักแน่ๆอยู่แล้ว
โอเค ขอมอบเวทีนี้ให้หงหยกเลยครับขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ขอบคุณค่ะช่วยกันร้องนะคะอ่ะตัว
ขอบคุณครับ
H หายแล้วค่ะ